อ่าโอเคกลับมากันอีกครั้ง ตอนนี้เราอยู่ที่ map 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 ไหนวะ
แมปองครักษ์เสื้อแพร
อ่า เป็น map ของอีกอาชีพหนึ่งนั่นเอง อีกสายหนึ่งอะแหละ อุ้ยไอหานี่นาวิน กูจะโดนนาวินฆ่าเปล่าวะ
ไม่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 เขาเป็นคนละคนหน่วย
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ไอหัวเงี้ยผมกลัวอยู่เนี่ย
เฮ้ยนี่มันองครักษ์นี่ว่ะเดี๋ยวเดินถอยดีกว่าเดินถอยดีกว่า
เออ
จะหนีทำไม
ถอยก่อนถอยถอยดีกว่าถอยดีกว่า
จะไปไหนมึงอะก็
<laughs>
มาแล้วอะ
ถอยดีกว่าแล้วมึงเป็นองครักษ์ไอ้บ้า
นี่อ่ะ
แล้วกูฆ่าไม่ได้ทีเอาไหมเออได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวมึงกูเข้า
ยังยังยังไม่ได้เป็นองครักษ์ตอนแรกมันจะยังไม่ได้รับเข้าสำนักไม่เหรอมันต้องทำภารกิ่จ
ใช
นี่ไงมันอันนั้นแล้วมันเขียนแล้วผมเป็นองครักษ์เสื้อแพร
นั่นไง
เอาเหรอ
ครับผม
นั่นไง
มันรับง่ายอะวะ
ลงม้าดูสิมึงตายแน่
ชิบหาย เอ้ยมันมัน
มึงโง่
เราทำ เราจะทำภารกิจไม่ได้นะ ถ้ามันดักเราอยู่เงี้ย มันจะเดินตามเราตลอด
เออออกไปออกไป
เพราะมันรอดักตีเราอยู่เนี่ย
เฮ้ย
อ๋อนี่นี่นี่คือผมเข้ามาแล้วอ๋อเอาแม่งไปละ
อยากตายไหมเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณ คุณ คุณโยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ไอห่าเนี่ยแม่งดักตีเราอยู่
ไอ้ไหนฮะ
หุยใช้โซ่ด้วย น่ากลัว
วิ่งเข้าไปปุ๊บนี่คือตาย
อ๋อไอ้ไอโยมันคนนี้เออนี่
ก็ใช่ไง คุณโยคนนั้น
นี่ไงคนที่กระโดดเนี่ยเนี่ยผมเนี่ยกระโดดอยู่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยตัวผู้หญิงเนี่ยเอ้ย น่ารักจังเบยยืนนิ่งๆสิ
แต่ที่เหลือนี่มันคือองครักษ์ของแท้เลยอะเราต้องแอบเข้าทางอื่นแล้ว
เออ เนี่ยเนี่ยไอนาวินอ่ะ ไอนาวินอ่ะ ถ้าเราเข้าเขตของเมืองมันเราจะโดนทันฆ่าทันที
อ่าอ่างั้นทางนี้ตามผมมา
แม่งเลยมาดักนี่ เนี่ยแม่งตามมาตลอดเลยเห็นปะ
ตามมึง ตามมึงอะ
แม่งตามรอฆ่าอย่างเดียวเลยเห็นปะเนี่ยแม่งตามกันหมดเลย
เฮ้ยถ้ามัน ถ้ามันตามถ้ามันตามติดอย่างนี้แล้วไอ้นี่นะเว้ยระวังด้วยมัน
ใช่
นี่นี่ตามผมมาตามผมมา
มันมัน
เฮ้ย
ตามผมมา
นี่กลัวที่ไหนออกมาเลยนี่
ระวังนะเขาใส่เซตสามเจ็ดนี่ตายได้เลยนะ
เออ พวกเนี้ยโหด บอกจริง พวกนี้โหด
กลัวที่ไหนโอ้ไปแล้ว
แม่ง แม่งตี ผมจำได้ ผมโดนมันตีสามทีตายอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไก่ไปแล้ว
ไปมาแล้ว ไปแล้ว คุณไก่โดนละ
ไก่วิ่งไปแล้วไก่วิ่งไปแล้ว
คุณไก่โดนละ โดนละ นั่นไงโดนเปิดประเดิม
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
นาวินตามเราทำไมอ่ะ
นาวิน มันแบ่งหน้าที่กันตามเห็นปะล่ะ อ่ะ มันลงจากม้าแล้ว คุณไก่เตรียมตัวครับ
เอ้ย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 หัวแดงแล้วหัวแดงแล้ว
เราจะมาดูรอดูคนโดนประหารกันนะครับ ผมจะไม่เข้าไปจนกว่าไอ้พวกนี้จะหายไป
มาแล้ว
แดงแล้วเว้ยว้าว
ไปแล้วมันเดินแล้ว
เอาแล้วครับ
เฮ้ยเหี้ยลงมาแล้ว
โอเค เราจะไปทางหลังอื่น เราไปทางอื่นกัน
ไปทางอื่นเร็วเร็วเร็วผมลอยแล้ว
เอาง่ายๆว่าเกมนี้ภารกิจนี้แม่งต้อง stealth ครับ ไม่ stealth นี่
ไม่ stealth ตายได้
ใช่ ไม่ stealth นี่
เฮ้ยผมเข้ามาด้านในได้แล้ว
ระวัง ระวังโดนฆ่า เข้าได้ก็โดนฆ่านะฮะ
ไม่แล้วพอพอไป stealth เสร็จปุ๊บมันต้องเข้าไปทำอะไรอ่ะ
มันต้องเดินไป แบบว่าไงอ่ะพี่ เหมือนต้องไปล้วงกระเป๋าตังค์
ใช่เหรอ
เชิงว่าไม่ใช่ล้วงกระเป๋าตังค์ดิ เหมือนว่าขโมยแบบข้อมูลลับของมันอ่ะ เออ
เฮ้ยผมขึ้นมาถึงบนนี้แล้วเนี่ย
เรียบร้อยครับ คุณกำลังจะโดนมันฆ่าตาย
ไม่มันมันหาผมไม่เจอแล้ว
โอ้โหโคตรโชคดีเลย
หลุดไปแล้วมันอะ
ดีแล้วดีแล้วเราแยกกันไปเราแยกกันไป ผมจะไม่เข้าไปตรงๆแน่ เพราะผมเข้าไปรอบสามโดนพูดจริงๆบ่องตรงเลย quest นี้สามรอบแล้วรอบนี้รอบที่สี่เนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
คือมันต้องหาคุณไก่อยู่ตรงไหนวะ ขอดูแป๊บนะ อ๋ออยู่ตรงนี้เอง โอเคโอเครอผมก่อน ยืนรอตรงนี้ ผมกำลังทำเล่าด้านข้างกำแพง มีใครตามหลังกูบอกวะ
มันมีวิธีข้ามไปเมืองอื่นไวๆไหมครับ
มันต้องเดินไปก่อนนะฮะ เดินเหมือนเดินไปเปิดแมปอะ
โอ้แล้วถ้าผมเปิดอยู่แล้วอ่ะ
เอ๊ะ เปิดอยู่แล้วคือ
ก็ผมจะไปไอ้นั่นไงจีหมิง
ค่าเปิดเผยตัวผมตอนนี้เก้าสิบเลยนะ
อ๋อ อุ้ยผมสามสิบว่ะ
เกือบเต็มเลย
เอาแล้วไง ถ้าแม่งหาเจอก็ตายครับ เตรียมรอรับ
เฮ้ยชิบหายแล้วเจอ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 แล้ว
เรียบร้อยผมอยู่ข้างบนหาผมไม่เจอ
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว ว้าวจุ๊ย
เอาแล้วครับ
เออตกลงมาตาย
ไม่มีคนเชื่อเลยว่าไม่มีคนชื่อเหวยเต้าเทียนด้วย
ตายแล้วเหรอ
เจ้าข้าพ่อข้า
เฮ้ยเต้าเทียนเจ้าข้าพ่อข้า
เจ้าข้าพ่อข้าก่อนข้าเลยฆ่าพ่อเจ้าอ้ามาฆ่าผมแล้ว
อะไรวะ เพื่อนของเจ้าโจโคโบะใกล้ๆได้รับบาดเจ็บกำลังจะตาย
ทีมจะลากอ่ะมาช่วยผมก่อน
เฮ้ย มีคนมา
อ่าลุมผมใหญ่แล้วเออเออตายไม่ทันแล้ว
ชีวิต
เฮ้ย มันบินหนีอ่ะ มันเดินหนีไปแล้วอ่ะ
อย่าไปตามมันนะอย่าไปตามมันอย่าไปตามมันเดี๋ยววันนั้นขึ้น
อ้าวช่วยไม่ได้อ่ะ ทำไมช่วยไม่ได้วะ
ตายแล้วไงฮะ
อ๋อ ผมไม่อยู่ในเขตเมืองมันนี่หว่า ว่าแล้วมันตีผมไม่ได้ เข้าใจละ
ถ้าเดินเข้าไปเท่านั้นแหละ
เอ้า
เละ
ก็อยู่ในนี้นี่หว่า พอเกิดมาผมก็อยู่ด้านในแล้วเนี่ย
อ่าอ่าแล้วไม่ไม่ไม่เดี๋ยวต้องรับ quest ใหม่ก็คือกดตัว N ขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมฮะ แล้วก็เข้าร่วม แม่งรอดักตีหัวผมเลยนี่หว่า
ตัวอะไรนะตัวเอชเหรอ
ตัวเอง
ตัว N N N
ผมเข้าร่วมอยู่แล้ว
อ๋อ มันทำอะไรผมไม่ได้นี่หว่า เออ ทำอะไรไม่ได้ ผมว่าตูยังไม่ได้อยู่ในเขตเมืองมึง เฮ้ย หรือว่ายังไม่เต็มร้อยวะ หนีก็ละ โอเคครับ ช่วงนี้เราก็มาวิ่งหนีตีนกันดีกว่า
เดี๋ยวมันฟันผมเออจะ เออไม่ไม่ไหวยอมแพ้เจ้าวิ่งอ่ะ
นั่นไง ตัวโหดมาแล้ว โอเคครับ เตรียมรับความตาย
โอ๊ย เออ กระโดดกำแพงตกลงมาตายเออ
อุ้ย อุ้ย แม่งฟันเละเลย อู้สองตัวลุมอ่ะ สองตัวลุม
เฮ้ยระวังเสื้อแพรมันบุกอยู่นะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เสื้อ
ใช่เห็นคุยกันในสำนักอยู่เนี่ย เออเสื้อแพรแม่งมาแรงมาแรง
ไม่ไหวไม่ไหว พื้นที่ใกล้เคียง เดี๋ยวมาถ่ายคลิปอีก อ่ะ เอ้ย ไม่ได้ถ่ายคลิปติกทุยต่อความเดิมตอนที่แล้ว
ความเดิมตอนที่แล้ว
คือเมื่อกี้ ตายยกครัว ทั้งคุณไก่แล้วผมเข้าไปทั้งถึงจะอ้อมแม่งก็ตายอยู่ดีครับ เลยดึงคุณพี่เป้มาแจมความตายอีกคนนึง
ไม่แจมความตาย
<laughs> ดูรอบนี้
สิริมง
รอบนี้เราจะโกงความตายได้หรือเปล่า ตอนนี้เรารอคุณไก่มาก่อนคุณไก่อยู่ไหนเนี่ย ยังไม่เข้ามาอีก
ไปก่อนเลย
เฮ้ยรอเราไปสามคนดิแล้ว แต่งเบิ่งตากันดู
เบิ่งกันเลยทีเดียว
เบิ่งตูด
แป๊บนึงฮะผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้กระบองผมไม่ยอมอ่ะเป็นเส้าหลินบ้าอะไรไม่ได้ใช้กระบองผมไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ใช้ได้ใช้ได้นี่ ถ้าเซาหลิน
ใช้ได้
ไม่มีไม่รู้มันหาจากไหนไงร้านค้าก็ไม่มีขาย
ใช้กระบองได้ เฮ้ย บ้าทำไมผมเจอ
ไม่มี
ผมเจอ
ต้องไปตัดไม้เอา
ผมเจอจริงๆ เจอกระบองนะ ร้าน
อืมเออ
ร้าน ร้านขายอาวุธ แล้วมันจะมีให้เลือกล็อตข้างล่างอะฮะ
เออ
ว่ามันจะมีมีดสั้นอะไรพวกเนี้ย มีกระบองนะ
เฮ้ยทำไมผมไม่มีวะ
กำ
เราต้องบุกขึ้นไปทางไหนอะเหนือหรือตะวันตกอะ
เอาเป็นว่าเรามาวางแผนกันดีกว่า ปล้นสะดม
ไม่ไม่ที่ที่เราต้องเข้าไปคือตรงไหนบอกมาก่อนไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
พี่เห็นละแวกเมืองข้างบนเราปะ
ข้างบนทิศเหนือใช่ปะหมู่บ้านเมฆมงคลปะ
ตรงกลางๆอะ ไม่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  ที่กลางๆหน่อยอะ พี่เห็นที่มันมีพวก อะไรวะ อาจารย์วรยุทธ์สำนักอะไรพวกนี้อยู่อะ เห็นปะ
เสร็จแล้วพี่ผมจะเข้าไป
มันเขียนว่าองครักษ์เสื้อแพรปะ
ผมขอเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะ
กำ
ไหนวะเรายุทธตรงไหนวะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
องครักษ์เสื้อแพร พี่ลองซูมเข้าไปลึกๆอะ ซูมเข้าไปลึกๆลึกๆลึกๆฮะ
ไหนวะเรายุทธ
ที่มันจะมีศูนย์รวมพวกพ่อค้าอาวุธอะไรพวกเนี้ย เอาเป็นว่าอย่างผมบอกพิกัด
ลานลองหอประชุมอะไรพวกนี้ปะ
อ่าอ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมลองบอกพิกัดพี่ดู สาม พี่พิมพ์นะ x สามสามสาม
คำสาบานถงหรือเปล่าเอ้ย
วายอะ
ตำนานบัณฑิตใช่ไหมฮะที่เราอยู่ตอนแรก
วายอะใช่ใช่ตำนานบัณฑิตวายเท่าไหร่
อ่าอ่าใช่ y ลบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามตัว เห็นปะในเมืองเนี้ย
อ๋อโอเคชัดเลยปะ
เนี่ยในเมืองละแวกนี้หมดเลยอะพี่ แต่ว่า
งั้นเดี๋ยวลองไปตายก่อนรอบนึงแล้วเดี๋ยวมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเปิดพี่แล้วอะ
เฮ้ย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 
เรียบร้อยครับ มีคนเปิดพี่แล้ว เฮ้ย มีคนมาเปิดพี่อะ
เหี้ย
เฮ้ย มันเปิดก่อนได้ด้วยวะ
อ๋อมันทำอย่างนี้นี่เอง
โอ้เปิดก่อนได้ด้วยอะ โอ้
ตายแล้วอ่ะเข้ามาทางทางซ้ายอะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ มารอบที่หกของครับผมเองนะ
ลงมาเลยลงมาเลย
อ่ะโดดโดดอยู่เอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บรู้สึกว่าเริ่มจะซีเรียสแล้วกับการเล่นเกมนี้
เออมันมันใช้ได้นะเนี่ย
แม่งซีเรียสตรงนี้แหละ ที่ต้องแบบ stealth จริงๆอ่ะ ต้องแบบลอบ ลอบเข้าไปแล้วแบบแม่ง แล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เกมออฟไลน์นะ เกมออฟไลน์มันเป็น เอ็น พี ซี โง่ๆใช่ปะที่แบบ เออ เราจะ
มันมีเสียงพากย์ด้วยนี่มันจะมันมากเลยฮะ
ต้องรอเป็น beta สิ
นั่น
เสียงพากย์ไอเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยไอที่มันพูดกันอะที่ว่าอะไร
เวน
เจ้ามีฝีมือแค่นี้จับมันไปปล่อยลงอะไรน่ะ
พี่เป้ออมใช่ไหม เฮ้ย
อ้อมขวาแล้วกันนะ
ตรงนี้เราอยู่ตรงไหนอะ
ว่า เราอยู่ เมืองอยู่ขวาบนอ่ะ
ต้นไม้ไส้ขาด
เอองงกับมันอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เฮียแม่งลางไม่ดี
ต้นไม้ไส้ขาด กูจะตายไหมเนี่ย
<laughs> ลางไม่ดีแล้ว
ประเด็นผมขอกินหม่อนโถน
ข้างหน้าเป็นสามแยกอ่ะถ้าเสี่ยงเข้าไปตรงนี้ก็ตายได้เดี๋ยวอ้อมอ้อมเข้าไปทางรถม้าก็อาจจะคนเยอะไป
พี่อยู่ตรงไหนวะแป๊บนึงนะ โอเคข้างหน้า
เฮ้ยต้นไม้ตัดได้ตัดแม่ง
อ้าวพี่เรียนอาชีพตัดฟืนมาด้วยเหรอ
ได้เอาไว้ทำกระบอก
ตุ๊ก ตุ๊กแกป่า
ผมบอกแล้วผม for team แน่นอน
เฮ้ยใครอยู่ข้างหน้าเราอะอ๋ออ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อต้นไม้
ไอ้เหี้ยแล้วนั่น ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้แม่งมีสิทธิ์สำนักอื่นมา
อ๋อถ้าสำนักอื่น
เกือบแล้วแล้ว ถ้าเจอสำนักอื่นไม่เป็นไรแต่ถ้าเจอผ้าแพรเนี่ยตายได้
อุ้ย น่าใช่นรกแดกนะครับ
ตามผมมาตามผมมาผมว่าทางนี้น่าจะไหวอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
สลับกัน
เราต้องเปลี่ยนแล้วพี่
สลับกันทางแล้วกัน
เราต้องเลี่ยงการบินแล้วอะต้องเลี่ยงการบินแล้วต้องอาศัยแบบ ย่องเบา
การเดิน
ต้องเดินอย่างเดียวอู๋เสียดายมันนั่งไม่ได้แบบนั่งหมอบยองๆอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ทางนี้อันตรายทางนี้อันตราย
ขอขอไปดูลาดเรากัน
อ๋อทางนี้เข้าได้นี่หว่าทางข้างหลังไอ้ทางข้างๆ แต่มันคุม
มีวิ่งอยู่เยอะอยู่อ่ะงั้นงั้นมาทางนี้ดีกว่าผมรู้ละมันมีวิธีอยู่
ไต่กำแพงขึ้นไปอะ
เออไต่ขึ้นไปเลย
โอเคไม่
มันไต่ได้ป่าวะมันสูงเกิน area limit มั้ง
หมู่บ้านมง
แต่ว่าแต่ว่ามันต้องลองของแบบเนี้ย
เมฆมงคล โอเคพี่เป้ขึ้นมาแล้วใช่ไหม
เอ็ดโดแม่งไต่ได้จริงๆด้วยว่ะโอ้โห
ไต่ได้ไต่ได้ตรงไหนที่เป็นกำแพงไต่ได้หมดละ
แล้วก็มาทางซ้ายโอ้ยชิโต๊ะโต๊ะ ไม่ลดเลยว่ะ
เฮ้ยผมก็ไม่ลดว่ะเฮ้ยลดลดลด
มาทางนี้มาทางนี้
อันนึงขอนั่งสมาธิก่อน อาจจะเสียเวลาการนั่งสมาธิ
นี่ไงเนี่ยขึ้นไม่ได้ว่ะ
โอ้น่ากลัวว่ะ
งั้นเอาไงวะงั้นวิ่งแม่งเลยตรงเนี้ย
คนอยากรู้ความรู้สึกนะครับลองมาเล่นดูครับ เกมนี้แม่งไม่ใช่เกมกาก
มาเลยมาเลยมาเลยอ๋อตรงนี้มันทำเป็นหลุมเอาไว้มันจะได้วิ่งมาได้ไง
ๆยังไงอะพี่
นี่ไงลงมาดิลงมาดิ
อันนึงอันนึงวิ่งไปละ
เป็นหลุมเอาไว้ เลี้ยวมาเลี้ยวมาลงมา
เฮ้ยกด skill สองก่อน ไหนโอเคโอเค อ๋อเหมือนปิดบังไว้ได้
เฮ้ยนี่ไงเราใกล้แล้วนะ
อ่าอ่าเราต้องเลี่ยงบินละอย่าพึ่งนะพี่ โอเคหลังหลังปลอดโปร่งครับ อุ้ยห่านเอ้ยนึกว่าใคร เอ็น พี ซี อีกแล้ว
แล้วเราต้องทำอะไรต่อตอนเนี้ย
พี่ตรงไหนล่ะอยู่ข้างบนเหรอ
อยู่อยู่ข้างหลังเนี่ยอ้อมมาข้างหลังเนี่ย
ผมเข้าบ้านแล้วนะ เฮ้ยเข้าบ้านไม่ได้เหรอวะ
เข้าบ้านแล้วเหรอเดี๋ยวเพิ่งที่
เฮ้ย
โจ่งแจ้งไว้ว่า
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
แล้วมันมีอะไรที่อันตรายบ้างอ่ะคนอันที่อันตรายอย่างเดียวคือ player ใช่ป่ะ
ใช่ player อย่างเดียว
แล้วคนที่ออฟไลน์ก็คือคนที่เราขโมยของได้ใช่ปะ
ใช่ มันจะเป็นเหมือนว่ามันจะเป็น player ที่ log off ไป แต่ว่ามันจะเดินเดินเดินทั่วเมืองอะฮะ แต่ว่ามันแบบเก็บเอกสารสำคัญอะไรไว้อะไรพวกเนี้ย เป็นอาชีพอะของมันอะเป็นอาชีพหน่วยเก็บเก็บเอกสารอะไรอย่างงี้ เฮ้ยพี่มาทางนี้ทางนี้ ข้างนอกตรงนี้ไม่มีอะไร อุ๊ยลงน้ำชิบหายแล้ว
ชาวบ้านไม่มีปัญหาใช่ปะ
ไม่มีไม่มี ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร
เมื่อกี้ผมเห็นคนกระโดดวิ่งวิ่งอยู่นะ
เฮ้ยไอ้นั่นก็มาสอดแนม เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ พี่ต้องไต่เดินบันไดขึ้นไปเลยพี่ ตรงนี้มันน่าจะปลอดโปร่งหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไอโย่ไปไหนแล้ว
อืม
โอ้นึกว่าหายไปแล้ว
เดินขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
อืม ลองดูก่อน อุ้ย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 
เมื่อไหร่ผมจะได้มา
อุ้ยข้างบนข้างบนข้างบน ลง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  ไอ้ห่าเนย
มันมีอะไรอ่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
มันโดดลงมาแล้ว
จริงดิ
เออเห็นเห็นมันกระโดดลงมาเลยอ่ะ
ชิบหายแล้ว ไอ้ห่านี่มึงตีวัวต่อไปเหอะ กู
ตี
เมื่อ
วิ่งละ
ได้ป่าวะ
ไหร่จะได้มา
กูวิ่งละ
มามันต้องซื้อ เคมี
ตรงไหนไปได้กูไปหมดแล้วตีเนี้ย เฮ้ยผมหาที่หลบได้ละ
ไม่
อ้าวเวน
อ๋อเดี๋ยวก่อนเปิดเปิดหัวแดงได้นี่หว่าฆ่าได้นะเนี่ยไอคนเนี้ยคนเนี้ยฆ่าได้นะคุณกิมคุณกิมผมเจอทางขึ้นแล้ว
ยังไง เฮ้ยผมลงมาที่เห็ดเผาะเผด็จศึกชิบหายละ ลงมาที่ที่มีควันพิษ
ขึ้นมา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 ทางนี้ ผมเจอทางขึ้นแล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ขึ้นได้ป่าวะขึ้นขึ้นกำแพงเนี่ยปีนกำแพงขึ้นไปเลยนี่ไงได้ละขึ้นมาแล้วเนี่ย
รอก่อนแป๊บนึง เวนเมื่อกี้ดันพลาด ไม่รู้เรื่อง
ไม่เป็นไรคนเรา
เมื่อกี้อ๋อ
เนี่ย
ตรงนี้เป็นควันพิษ
โอ้โหมันขึ้นมายืนอยู่บนนี้เลยว่ะอืมชิบหาย
ใช่ เมื่อตอน เมื่อตอนไหนวะ ตอนสี่โมงมั้งเออ ไม่เยอะขนาดนี้นะ ผมเล่นอะ วันนี้แม่ง
เราลองเล่นสักเที่ยงคืนดูสิฮะ
โอ้โห ขโมยง่ายๆเลยแหละ
แล้วแล้วจะทำยังไงให้ขโมยของได้แล้วจะดูได้ไงว่าใครแม่งเป็นคนที่ off แล้ว on อ่ะ
อ้าว พี่เป้อยู่ฝั่งนู้นได้ไงวะ เฮ้ย พี่เป้ตรงไหนอะ
ไต่เขามาแล้วผมจะเข้าไปในกำแพงเมืองมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไต่ได้ไงอะ
อ้อมอ้อมมาอ้อมอ้อมทางมาเรื่อยๆเชื่อแม่งอันตรายว่ะแถวเนี้ยเฮ้ยทางนี้แหละเจอแล้วกูเห็นทางสว่าง
ข้างล่างแล้วพี่แล้วพี่ได้ลงลงไปดมควันพิษป่ะ
ไม่ได้ลงไม่ได้ลงลงไปก็ตายดิ
เฮ้ย บินเลยเหรอ
ก็ไม่ก็กระโดดข้ามข้ามเลาะมาเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ไม่ใช้ skill บินข้ามไปเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เลาะมาเลาะเลาะข้างๆนี่จะเข้ากำแพงเมืองแล้วแต่มันมันปีนขึ้นไม่ได้ตรงเนี้ย
หรอ หูเลาะ ไอใช้ท่าวิ่งปีนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้ลองก่อน
ตรงนี้แม่ง
ได้แล้วอ่ะเข้ามาแล้ว
รอแป๊บนึงตรงนี้แม่ง
อยู่อยู่บนกำแพงเมืองแล้วอ่ะนี่เดี๋ยวรอตรงนี้แล้วกันเชี่ยตรงนี้แม่งเจ๋งมากทางมันสวยมากแต่ถ้าลงไปข้างล่างนี่
ครับผม เละ
ตายแน่เลยวะมันคืออะไรอะคอน้พิษอะ
ตรงนี
เฮ้ยเห็นคนกระโดดอยู่ข้างล่างอ่ะ
ระวังระวังระวังไอตัวที่วิ่งวิ่งแบบอิสระไอพวกแบบเหมือน player อย่าเข้าใกล้มันพี่ถ้าอยู่ในเมือง
แล้วดูได้ไงว่ามันออฟไลน์อยู่อ่ะ
ออฟไลน์มันจะเป็นพวกแบบเดินเออเออพี่เคยเห็น เอ็น พี ซี เดินปะล่ะ
แล้วแล้วชื่อมันจะขึ้นว่าอะไรอ่ะ
ชื่อมันจะขึ้นเหมือน player ปกติแล้วมันจะเขียนว่าผู้รักษาเก็บรักษาข้อมูลหรือสักอย่างหนึ่งอะ
นี่กำลังจะเลาะเข้าไปแล้วนะเนี่ย อยู่ไหนแล้วอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลาะเลาะขวามาแล้วมันจะมีกำแพงมันจะมีทางขึ้นขึ้นยากๆนิดนึงอ่ะแล้วก็ขึ้นมาก็เลาะเข้ามา
โอเค อ๋อพี่เลาะไปนู่นเลยเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละครับไปรับปะ
ไม่อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยแล้วเวลาเดินตรงกำแพงอ่ะให้เดินชิดกำแพงอ่ะนะเว้ยคนที่อยู่ตรงกำแพงจะมองลงมาไม่เห็น
เคเคมันจะเป็นหลังคา แม่งจะได้ยินเสียง skill กูป่าวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ตัวละครมองไม่เห็นโอ้มองไม่เห็นตัวละครอุ้ยเลาะเลาะจริงๆอะเนี่ย
เลาะเข่ามาเลาะเข่ามาจะถึงแล้วเนี่ย
อือหือ เลาะชิดกำแพงอย่างเดียวใช่ไหมพี่
อ่าโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยสิสำนัก
จริงดิ
เออ
เวรละ
แล้วเดี๋ยวขึ้นขึ้นมาบนทางเนี้ย รู้ละมีทางไปต่อละ
ตอนแรกที่เก็บสมุดได้สิบเล่มอะแม่งไม่มีใครสนใจนะแต่พอเดินออกมาจากเมืองเท่านั้นแหละ เฮ้ยแยะ
ปุกปากปุกปากปุกปาก
ไม่ไม่แยกแยะไม่ออกเฮ้ยใครวะแล้วผมโง่ออกมาทางไอ้นี่ไงออกมาทางประตูเมืองเลยไง เละ <laughs> สามสี่คนลุมอะแม่งใช้โซ่กระชากมั่งนู่นนี่โอ้โหเละเทะเลย
ปะขึ้นกันเลย
ทางนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปให้ก่อนคุณคิมรอนะ
อ่ะเออฮะ
อ่าอ่า
โอเคซ้ายซ้ายปลอดโปร่งยังไม่มีใครวิ่งมาขวา
ไอ้เหี้ยไม่ได้
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างข้างบน
มีศิษย์สำนักรออยู่ตรงนู้นคนนึง
โอ้ ฝั่งมันเหรอ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้อย่าเพิ่งเข้ามานะอย่าเพิ่งเข้ามา
โอเค ทางไหนทางที่ผมเลาะไปอยู่ป่ะ
ไม่ไม่ไม่เตรียมเตรียมขึ้นกำแพงทางผมเลยอย่าอย่าล้อไปนะอย่าล้อไปเตรียมเดี๋ยวมาทางเดียวกับผมอะเดี๋ยวผมจะดูต้นทางให้ก่อน
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยววิ่งเลย วิ่งไปเลยนะ
แล้วไอ้คนที่ชื่อลูกศิษย์ลาดตระเวนอ่ะมันไม่ตีเราใช่ปะ
คนไหนอุ้ยอุ้ยเวนเวนเวน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เข้ามาเข้ามา
คนไหนคนไหน
มายืน มายืนที่เดียวกับผมอ่ะเออรอรอรอนะเดี๋ยวผมไปลงมาให้ก่อน
ลูกไอทหารทหารเฉยๆชื่อเขียวๆอ่ะไม่ตีฮะ อืม เอาไงดีวะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเชื่อผมวิ่งไต่วิ่งไต่กำแพงขึ้นอย่างเดียวอย่าลงอย่าลงราบพื้นถ้าลงราบพื้นเราเสียเปรียบมัน
เดี๋ยวรอนะผมจะไปให้ก่อนนะรอนะ
ครับผม เสียดายมันหมอบไม่ได้วะถ้าหมอบได้นี่แม่งจะเจ๋งมากเลย ระวังนะพี่อุ้ยติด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 
อ้าวเฮีย
ระวังอ่ะพี่ ทำอะไรเอ่ย
ติดบั๊กอ่ะ
ฮะจริงดิ
เออติดบั๊ก
กระโดดแล้วบินพุ่งดิ
เออได้ละได้ละออกมา
โอเคโอเค จื๊บเป็นไงมั่ง
ลงอย่าเพิ่งมานะ
ระวังอย่าให้เหม็นชื่อ ไอ้ลาดตระเวนไม่เป็นไรฮะไอ้พวกนั้นไม่เป็นไรมั้ง แต่ถ้ามีชื่อแบบ player อยู่ด้วยอะซวย
องครักษ์เสื้อแพรประตูสวรรค์สีสำรองดาบคู่
ดาบคู่
ไร้ประสบการณ์ไม่มีอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาฉายาออกดีกว่าวะ
วิ่งตามผมมาวิ่งตามผมมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาหลบตรงข้างกำแพงแล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งต่อให้
โอเคเอาฉายาออกให้แม่งเหมือนแบบ เอ็น พี ซี หน่อย ช่วงนี้เราเข้ามาแล้วแล้วที่ตั้งสำนักองครักษ์เสื้อแพร
เหี้ยแล้วเฮ้ยนี่ไงเบาะแสสำนักวะ
มีใครอยู่ เออเออนั่นแหละพวกยืนโง่ๆ เอ็น พี ซี พวกเนี้ยอ่านั่นแหละนั่นแหละไปข้างหลังมาแล้วกดท่านั้นอะ แล้วพอมันคูลดาวอยู่พี่ต้องหลบหาที่หลบไปก่อน ระวังระวังระวัง มันคูลดาวอยู่เปล่า
ได้มาสามชิ้นอะ
เคเคหลบมาหลบที่เดิมมาหลบที่เดิมเร็ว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  วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา ประตูสวรรค์ มาดูแทนผมหน่อยเดี๋ยวผมจะวิ่งออกไปมีใครอยู่เปล่าวะ โคตรเสียวเลย
ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
แม่งเกม เป็นอะไรที่เสียวมาก ใช้เฉพาะออฟไลน์ผู้สื่อสารลาดตระเวนลูกศิษย์
เฮ้ยงั้นคราวหน้าเวลาเราถ้าเรานัดกันมาเราก็มาเจอกันตรงนี้เลยนะมามายืนอยู่บนปราสาทตรงนี้เลย
หูไอทางตรงนี้แหละทางที่เคยตาย อย่าตายอีกรอบนะมึง
มารวมกันตรงนี้
โอเคได้หนึ่งเล่ม
เรายึดเรายึดไอ้งั้นเราเรียกตรงนี้ว่าปราสาทม่วงแล้วกันนะเพราะมันชื่อธงม่วง
โอเคโอเค
เจอเจอปราสาทม่วง
อันนี้ไม่ได้เหรอวะ
สำเร็จปะ คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้มันคนนี้มันออนวางตัวทิ้งไว้เฉย เดี๋ยวคุณกินเข้าไปหลบก่อนเดี๋ยวผมดูต้นทางฝั่งนู้นให้
ไอ้สมูทไลท์
อย่าเพิ่งวิ่งมานะถ้าเขาเจอผมคุณคิมจะได้หลบไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครบักเฮ้ยเฮ้ยใครใครใครอะ
เออเออเออยิง
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
มีตัวอยู่ข้างบน
อืมอยากจะเล่นซ่อนแอบนะฮะ
มีตัวอยู่ข้างบน
เหมือนเลยอะ
มันโดดลงมาแล้ววิ่งไปฝั่งโน้นแล้วอย่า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 เพิ่งออกมานะคุณคิมวิ่งกลับไป
อ๋อมันบวกกันอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
มันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่บวกใครก็ไม่รู้อย่าเดินออกไป
เอองั้นเราอย่าออกไปงั้นเราอย่าออกไป ไปไปกลับกลับกลับคุณ
รอรอเฮ้ยมันวิ่ง
มันบอกกัน
คิมกลับขึ้นไปบนปราสาทกลับขึ้นไปบนปราสาทเลย
อย่าวิ่งมาทางนี้นะมึง
ไม่เดี๋ยวรู้ให้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ
มีอยู่เหรอ
ไม่มีไปเลยไปเลยไปเลยวิ่ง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 กลับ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 
โอ้ยโคตรสเตล อ่า
เฮ้ยตรงนี้เป็นที่นัดเรานะเว้ยถ้าถ้าถ้านัดกับคราวหน้ามาเจอกันตรงนี้
อ่าอ่าวิ่ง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 อุ้ยหลบหลบหลบ
เจอตรงนี้เจอตรงนี้นี่นี่ตรงนี้เลย
ตรงนี้แหละ หลังหลังหลังเอ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นขโมยได้
จริงเหรอ
อ่าไอ้นี่ขโมยได้นี่ขโมยได้
เฮ้ยอ้าวเจ๋งเลยงั้นกูก็ขโมยอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้มันตัวหนึ่งต่อหนึ่งครั้งครับ แล้วก็หลบแล้วก็หลบ พี่เห็นค่าพี่เห็นค่าความเปิดเผยป่ะ
ขโมย
เห็นปะไอ้ตรงข้างล่างหลอด skill ที่ไปใช้ขโมยอะ
อ่า
นั่นแหละอย่าให้มันขึ้นมากกว่าศูนย์อย่าให้ขึ้นมากกว่าสิบอะไม่งั้นพวกนั้นจะหาเราเจอ
อ๋อ
แบบอย่างเช่นอย่าใช้ท่าสองอะเชื่อผมเถอะท่าสองแม่งเสี่ยง ผู้ทำความผิดวันนี้พัก อะไรวะประกาศป้ายสังหารแล้ว บุญคุณต้องทดแทนแค้นชำระไม่ใช่ อู้เสียวเสียวว่ะโอเคพี่เป้ไปทางนู้นฝากดูด้วยว่ามีอะไรต่อไหม แม่ง
เฮ้ยขโมยได้
เสียวไอ้สองตัวนั้นว่ะแม่งบวกกันอยู่แม่ง
ขโมยได้ขโมยได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาหา
แม่งอีกสองตัว
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาตัวนี้ขโมยได้
โอเคไม่มีอะไรบอแบ อุ้ยระวังระวังพี่ขโมยก่อนพี่ขโมยก่อนเดี๋ยวผมดูให้
เนี่ย
สิทธิ์ผู้รักษาคารักเสื้อแพร เสียวด้านขวาว่ะ แล้วพี่มาแทนผมด้วยแทนตำแหน่งหน่อย
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งออกมานะ
โอเค
โอเคได้ไป
โอ้ย เฮ้ยแม่งไม่อยู่แล้วมั้งไม่ชัวร์ว่ะ
ขโมยไปนะไปซ่อนไปแล้วกลับไปซ่อนกลับไปซ่อนหลังหลังบ้านนะเดี๋ยวจะดูต้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเห็นผมว่ะแล้วนึงผมขอวิ่งออกนะ ผมขอผมขอวิ่งหนีกำแพงออกแม่งขึ้นเปอร์เซ็นต์ชิบหายละ
ไม่เห็นเหรอ
เปอร์เซ็นต์ขึ้นมันมาค่าความเป็นเปิดเผยแม่งขึ้นยี่สิบ หนีออกก่อน
ออกแพงก่อนแล้วกัน
ผมหนีออกก่อน
เอ้ยเฮียลุ้นสัตว์อะ
พี่อย่าตามผมมานะระวังระวัง แยกๆขึ้นไปข้างบนเขากันอะ
ไม่เห็น ไม่ไม่เวลาขโมยต้องไปอยู่ใกล้ๆไงถ้าใกล้มันได้อยู่อะ
เวล่าไง
ติดเลย
มันจะเห็นกันปะไม่รู้อะในแผนที่มันอาจจะเห็นเป็นจุดแดงๆหรือเปล่าไม่รู้เดาๆเอา
ไม่ไม่ถ้าขึ้นถึงสิบดิถึงจะเห็นไหมเหรอ
ผมโดนยี่สิบอะดิ
นี่โดนเท่าไหร่
ไปยี่สิบ ผมขอยืนแถวนี้เลย
แล้วมันเต็มเท่าไหร่
มันเต็มร้อย ถ้าร้อยหนึ่งก็คือถ้าร้อย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าร้อยหนึ่งคือตัวตัวผู้ตัวเราจะหยุดจะหยุดเดินอัตโนมัติอะ เหมือนโดนแช่แข็งเท้าอะไรเงี้ย
มามามากลับมากลับมารวมรวมที่รวมที่นัดอะเจอที่นัด
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาตรงนี้ดีกว่า
นัดนัด งั้นงั้น มันจะมีที่นัดนอกปราสาทก็คือตรงนี้นะที่เราขึ้นกันอะที่เป็นมุมมุมที่เราขึ้นกันตอนแรกเลยแล้วก็นัดในปราสาทก็คือหลังหลังบ้านหลังที่สอง
เคเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลาะพี่เลาะเดินขึ้นมาหน่อยผมอยู่ข้างบน
เจอ เจอมาเจอตรงที่นัดนอกปราสาทดิเดี๋ยวขึ้นมุมเดิม
เอามาวาง มันชื่ออะไรวะต้นหรือตัน นัดที่ปราสาท
ไหนอยู่ไหนวะ
ผมอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเห็นตัวผมป่ะล่ะในแผนที่ตัวเอ็มอ่ะ
อ่าอ่าเดิน
อ่านะ
ล้อกลับมากลับมาที่กำแพง
อืมแม่งเสียวชิบหายเลย ถ้ามันไม่มีอะไรบ่งบอกว่ามีคู่บุกรุกหรืออะไรอย่างงี้ก็โอเคนะแบบเดินมาหาเออแล้วเจอแบบเจอแบบบังเอิญอะไรอย่างงี้ก็พอว่า หรือไม่มีมั้งเดี๋ยว ถ้าเปิด Open Beta จะเดี๋ยวลองเป็นเสื้อแพรดู ทดลอง
จริงๆมันก็มีฝ่ายอื่นบุกเราได้เหมือนกันนะ
มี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 หมดเลยพี่ทุกอย่างทุกฝ่ายทุกฝ่ายทุก
ที่โดนฟันมาอย่างแรงเลยเฮ้ยเฮียค่าเปิดเผยสามสิบหวยแล้ว
โอ้ยออกมาออกมาออกมา ถ้าครบร้อยตัวพี่แข็งเลย โอเคผมอยู่มุมละหัวมุมเฮ้ยเฮ้ยใครอะ พี่เป้เหรอ
เออ ใช่ใช่พี่วิ่งมาหา
ไม่ใช่แล้วผมโดนฆ่าแล้ว ไม่น่ารอดว่ะพี่ พี่วิ่งไปเลยนะอย่ากลับมาที่เดิมที่เดิมมันมีมามีหมาอยู่ตัวหนึ่ง
ถอยก่อนนะ
มันมีหมาวิ่งตามผมอยู่ตัวหนึ่ง แม่งเอ้ยชิบหายโดนจับได้
ถ้าจะเล่นแบบนี้เราต้องไปอยู่สกุลถังฮะ
อืม
skill แม่งเสือกไม่มี skill ไว้วิ่งหนีเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
สกุลถังนี่แน่นอนนะแม่งวิ่งชิบหาย
หลอยหลอย
หมั่นไส้ยกเลิก quest แม่งตอนนี้เลยดีไหมเนี่ย <laughs> แม่งเหมือนเลี้ยงไว้อยู่เลย ถ้ามันไล่แล้วมันเลิกก็จบเฮ้ยอย่าบอกนะมันเลิก ไม่เลิกเว้ย
เฮ้ย กูกระโดดผ่านหน้าไปเลยอะเกือบไปแล้วไง
หมามันขี่ม้าไล่แล้วเหรอวะ
มันขี่ม้ากระโดดผ่านหน้าผมไปเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่เจอผม
มี โอเคโอเค
ผมซ่อนอยู่ตรงซอกเขา
เคเคข้อเสียเปรียบมึงคือมึงต้องลงม้า มันวิ่งทันนะมันวิ่งทันให้ skill มันถึง มันวิ่งทันให้ skill มันถึงโอ้ยเซ็งว่ะ สำนัก ออกจากระบบเร็ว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  เร็ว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 ออกจากระบบเร็วเร็ว ออกยังวะโอ้ไม่ออกโอ้เซ็ง ข้อความเปิดเผย
นี่ผมขึ้นไปอยู่
โอเคครับ ได้ตายกันเดี๋ยวค่อยมาอีกรอบ โอเคมาแล้ว เมื่อกี้ ตายผมตายคนเดียวพี่เป้รอด <laughs> พี่เป้ส่งเสียงหน่อยผู้รอดชีวิต
อือหือ
เฉยเลย เมื่อกี้อยู่ดีก็โดนไล่ฆ่า อ่าเซ็งเซ็งเซ็ง quest นี้สุดท้ายก็ทำไม่ผ่านนะฮะขี้เกียจทำแม่งละมันเป็น quest ประจำวันอย่าไปซีเรียส แต่ดันซีเรียสเองเฉย เอาละ
ต้องไปส่ง quest อย่างไกลอ่ะให้ตายเถอะ
อ่ะเขาทำเขาทำเสร็จเขาก็บ่นบ่น <laughs> ดราม่าอีกแล้วดราม่า
เอ้ยมันส่ง quest ไกลไปไหนวะเนี่ยโอ้โห
<laughs>
ให้กูไปไหนเนี่ย
ขอให้โชคดี โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่รอบหน้า รอบหน้าอาจจะลงวอกันได้เออเมื่อกี้ไม่ช็อตอ่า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 
อืม
อ่าเหรอหลอนเองหลอนเองเมื่อกี้ไม่ช็อตนั่นแหละ เคเคก่อนก่อนจบคลิปแม่งดันมีไม่ช็อตอะ โอเคลงรอบหน้าเดี๋ยวเราจะไปลงวอกันไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่านะ แฮ่ๆ bye bye แจ้ see you again
บ๊ายบายครับ
tomorrow bye bye นะครับคุณไก่
บายบาย
ครับโอ้โหนั่งข้าวเต็มปากเลย เฮ้ bye bye ครับโชคดีแมป